Something exciting on this day.
ทุกวันที่ 16 ธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันกีฬาแห่งชาติ เนื่องจากในวันนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2510 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ณ กรุงเทพมหานคร ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและทรงได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เป็นผู้ทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในพิธีปิดการแข่งขันณสนามศุภชลาศัย จึงถือได้ว่าวันที่ 16 ธันวาคม 2510 เป็นวันประวัติศาสตร์ทางการกีฬาของราชอาณาจักรไทย กีฬาเรือใบเป็นกีฬาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ ทรงต่อเรือใบขึ้นด้วยพระองค์เอง ซึ่งเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ก็เป็นเรือใบที่ทรงต่อเอง พระองค์ทรงลงแข่งขันร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยคนหนึ่ง โดยทรงซ้อมและเก็บตัวเหมือนนักกีฬาทั่วไป นอกจากกีฬาเรือใบแล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดกีฬาอีกหลายประเภท เมื่อทรงพระเยาว์ขณะประทับอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงเล่นสกีและฮอกกี้น้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว เทนนิส และแบดมินตัน ก็เป็นกีฬาที่ทรงสนพระทัยและทรงถนัด ซึ่งในสมัยก่อนกีฬาแบดมินตันยังไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลทรงเล็งเห็นว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่คนไทยจะสามารถไต่เต้าไปสู่ระดับโลกได้ จึงพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ให้ก่อตั้งสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยขึ้นอีกด้วย เพื่อเป็นการระลึกถึงพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในฐานะที่เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และเพื่อเป็นการกระตุ้นและเผยแพร่ให้ประชาชน ได้เห็นความสำคัญและคุณค่าของการกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยจึงได้มีมตินำเสนอคณะรัฐมนตรีลงความเห็นชอบกำหนดให้วันที่ 16 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันกีฬาแห่งชาติ
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน